No fly zone.
มันเขียวตลาดปะวะ
Please head toward the marked location.
เออไปตลาด
เออไปตลาดดีกว่าไปตลาดไปตลาด
จะไปตลาดครับ
ไปซื้
ผมจะไปซื้อกระชาย
อหมูมา เอามาทำต้มย
เอามาแดกแก้โควิด
ฟ้าทลายโจรเกิดดีแขนซ้ายฉีดแอสตราแขนขวาซีโนแวค <laughs> ขาซ้ายโมเดอร์นาขาขวาฉีดไฟเซอร์
ขาซ้ายบนนะ แล้วขาขวา กลางหลังนี่เต็มเต็มเลยไวอาก้า
<laughs> ส่วนหน้าผาก
Number 2, leave.
ฝังแคปซูลฟ้าทลายโจร
Number 4,
<laughs>
Number 1.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100% ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ
โอ้แมปนี้ต้องมีสกาให้เล่นสิ
ำสกาเก้
เรเก้โรสกา
ที่มันเพลงอะไร
เฮ้ ฮิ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 อย่างงี้ป่ะ
ฮิสั้นหรือฮิยาว
ฮิสั้น
อ้าว
จันฮิสั้นจันฮิสั้น
ถ้าฮิยาวอ่ะ
ใช่ดีกว่า
ฮิ
ระยองที่
เออระยองฮิสั้น
ฮิ
จันฮิยาว
กันที่ใหญ่
ฮิ
จันฮิยาว
ฮิครับฮิ
เรื่องฮิไว้ใจบอส
เมืองเฮียเลยเนี่ยเกลือชิบหาย
เอ้ยใครยิงกูวะ เฮ้ยโดนยิง
โคตรเกลือเลย บอดบ้าว
บอทอะไรละยิงหนึ่งฟึบโคตรไกล
เฮ้ยอะไรตกใจสิ
ไม่ใช่ตัวนี้แน่นอนเลยว่ะ
ตัวนั้นแหละ
เฮ้ยตรงผมมีคนเดินอ่ะ
บอดบอดบอดแล้ว
คนมันก็ต้องเดินเนี่ยบอสถ้าคนมันลอยได้แสดงว่ามันใช้โปรแล้ว Streamlabs
ถูกพี่ถูกพี่ที่พูดอีกที่ก็ถูกอีก
ใช่แล้วน้อง
มันเป็นตี้บอทเหมือนกัน
เราต้องไปลุยแล้วพี่น้อง
หารถดิหารถดิหารถดิ
นี่ไง ไปเอาดิ
หนา
โจ้เฟอร์รารี่มีเยอะ
<laughs>
กว่าจะได้ยิงคนกูว่า
อ้าวมีรถส้นตัวอยู่แล้ว
ไป
อันนี้ไม่มีพี่
คันนี้ดิเนี่ยมินิคูเปอร์
มันเป็นรถเข็นมันเป็นเหมือนรถเข็นเหมือนเอ็กเมนอะ
มินิคูเปอร์ มินิคูเปอร์
ของเซเวีย
อันนี้มินิคูเปอร์
โอ้ยตรงนี้หมูไอ้เหี้ยหมูเยอะไปไหนเนี่ย
มอบ
มึงก็เอาหมูไปอยู่ด้วยกัน2ตัวดิมันก็ออกลูกมาอีก2ตัวครบพอดี4คน
อุ้ยขีด
แตกหนึ่ง ไปรถมาไปรถมา
เฮ้ย จริงเหรอ
เฮ้ยเชี่ยครบตี้เลยอุ้ยอุ้ยเชี่ยเจ็บของจริง ของจริง
มันจอดไหนวะ
น็อกหนึ่ง
มันจอดไหน
นี่ไง
Spot an enemy.
สองน็อกสอง
มันเอารถมาเสิร์ฟแล้ว
สโมก ใครวะ
เฮ้ยไหนอีกสองตัว
ข้างหน้าเรา
ขอบคุณนะจ๊ะ
เฮ้ยอยู่บนรถไอ้
สวัสดีจ้าดีจ้าเบิ้ม
น็อกน็อกน็อก
เหี้ย
สุดยอดตำนานครับเครื่องหมายหมวกขีดล่างเครื่องหมาย
น็อกน็อกน็อก
หลังหินหลังหินตัวเดียวหลังหินตัวเดียวหลังหินตรงนี้
หมวก
ขอบคุณดาว50ดวงครับหมดไหม หมดไหม
ชุบหน่อยแน่ชุบหน่อยแน่ อะไรวะมันชุบโอ้ยเชี่ยหมวกหนึ่งกูแม่งยิงกระจายเลย
นี่เรามีหมวกสองให้เรามีหมวกสองให้นั่นเลยครับ
หมูที่เก้า
เฮ้ยเราไม่มีรถใช้จะยิงทิ้งทำไมวะ
เดี๋ยวไปขอนี่ได้โจเฟอร์รารี่
โอ้โห
มีเยอะ
ขอที่ไหนขอในคุกอะ โอ้โหเ
เนี่ย
อะไร
ขาอุตส่าห์รถมาเสิร์ฟเราคุณก็ยิงรถ้พังหมด
ไม่ได้ฆ่าเลยเย
พวกคุณนี่มัน
หมวกก็ไม่มีหมวก
ใช้ไม่ได้เลยนะ
แล้วผมจะไปหารถที่ไหนเนี่ย ไม่คนหมูผมหาย
จะตลาดเปล่าโดนจับไปเฉือนแล้วไอ้บอส
หมูกรอบก็ดีนะ
แบบนี้ถ้าไม่มีรถอะเดินขาลากอะบอกเลย
เออเราทุดงไงเรากล้ามขาเราแข็งแรง
งั้นมึงเดินเองไงมึงก็ใช้นิ้วอย่างเดียว
ไอทิวมันใช้ลิ้นพี่
ใช่ถือรู้ว่าจากกันจริง
แม่ง
ก็เห็นเกป๊อปแคทปะล่ะ
เก็บ หอยเอ้ย
เห็นเกป๊อปแคทปะล่ะ
ว่าเก็บ พอเก็บหอยวะเก็บเห็ดไปต่อหน้าต่อตาอีก
โอเค
มีคนยิงกันนะแก
บอดเปล่า
เฮ้ยบอทยิงรัวไงเลยเหรอ
มันจิตปรุงแต่งอะพี่อะ เนี่ยหมูตัวนี่ไง
จิตวงแต่งอีกแล้วเอาอีกแล้ว เฮ้ยแล้วเน็ตเป็นไรอ่ะอ้าวทำไมเน็ตไม่เสถียร ได้ยินเสียงคนยิงจริงๆนะเว้ย ไม่ได้จิตปรุงแต่งหรอกเชื่อกูเลย
แจ่งปรุงติกอะพี่คิดไปเองใครมันจะมายิงกันแถวนี้พี่คิดไปเองที่มันมีแต่เรา
ยิงกันตรงไหน วะไอ้สัตว์ ก็เสียงปืนมันขึ้นสีส้มๆมันก็ขึ้นก็ต้อง
นี่หูฟังคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ไงนี่ไง
เนี่ย เออ ไอ้เชี่ยกูบอกมีคนยิงไอ้เชี่ยกู
เคยเห็นหมูเคไม้ปะล่ะ
เฮ้ยเหี้ยเต็มเลยข้างหน้ากู
น็อก
โอ้ยวิ่งไม่ทันโว้ย
เพื่อนอยู่แถวนี้แหละเพื่อนอยู่แถวนี้แหละ
มันยิงพี่ข้างหลัง มันยิงพี่จากข้างหลัง โอ้ยโอ้ยหนีก่อนขี้หมูหนีก่อน มันมีข้างหลังพี่ตัวหนึ่งเมื่อกี้มันยิงตูดมา เคลียร์ยังไง ไปนู่นนู่นนู่นบ้านซ้าย
อยู่ไหนอะไม่ mark อะ mark หน่อยดิเห็นแล้วไม่ mark อีกแล้ว
บ้านเหลืองบ้านเหลือง
โอ้โหเช็ดแม่เหลืองอารามเลยสัส
บ้านนั้นอะบ้านนั้นอะ
โอ้ยเคแม่งเหลือง
เหลืองอาราม
เนี่ยที่ mark ไว้อะ
แม่ง
เหลือง
เหลือทุกบ้านเลยว่ะ
ไม่เห็น mark ขึ้นพี่
อันนี้สีแดง
ที่พี่วิ่งอะที่พี่วิ่งเนี่ย
เออผมวิ่งผมตามอยู่ผมตามอยู่ผมตามอยู่
บ้านหลังนี้แหละ
อ๋อ
ไม่ใช่บ้านนั้นไม่ใช่บ้านนั้นมันมาอีกบ้านแล้ว
บ้านไหนวะ บ้านกูปะวะ
บ้านแดง
อยู่บ้านกูปะเนี่ยไอสัตว์
บ้านนี้เหรอ
ใช่ใช่ล่าสุดตรงนั้นแล้ว
ไหนวะ เห็นละ
ยี่ใครมีลูกเขียวมั้งวะ
ไม่มี
เฮ้ยมีอะไรอ่ะมีคนอยู่ทางขวาอีกตี้หนึ่งด้วยตรงสะพานอ่ะ รถใหม่อีกอันหนึ่งวะมีรถใหม่อีกคันหนึ่งวะ
อุ้ยโดนยิงว่ะ
ตัวนั้นหนึ่ง
เหี้ย
โอ้กระสุนเขียวกูไม่มีว่ะเฮ้ย
ผมแบ่งได้เดี๋ยวเอาที่ผมโยนให้
เดี๋ยวยิงก่อนเดี๋ยวยิงก่อน
นี่ทิ้งไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ยรถมาเต็มเลยเอ้ยหุ่นยนต์มาข้างหลังไอ้สัตว์เอาแล้วไง หุ่นยนต์เข้าเมืองนะนายบอสอะเจอนายบอสเลยหุ่นยนต์อะ เฮ้ยมันจอดว่ะบอสคือมันเลย
แล้วมันแปลงร่างแปลงร่างแล้ว
ชิบหายแล้ว
มันเข้าไปในเมืองมันเข้าไปในเมือง
ขึ้นรถหนีไปแล้วมันขึ้นรถหนีไปแล้ว มันขับรถหนีไปแล้ว
ไม่ใช่คนละจุดกันพี่คนละจุดมีข้างหลังเรามีตีโดนตีหลังนี่
ยิงให้ระเบิดหน่อยดิ
เรามีตีหลังอีก ตีหุ่นยนต์พี่เอาตีหุ่นยนต์ก่อนยิงหุ่นยนต์ก่อน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไหนหุ่นยนต์วะ
หน้าผมเนี่ย
ยิงอยู่ช่วยยิงอยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หุ่นยนต์นิ่งหนีแล้วหุ่นยนต์หนีแล้ว
น็อก
เออน็อกดิสัตว์หุ่นยนต์มึงอะมาดิเฟี้ยวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใครมีลูกเขียวมั้งวะ
เอาไส้กรอกมาฝากครับผมเอาไส้กรอกมาฝากครับทุกคน
โอ้โห
เฮ้ยขอลูกเขียวหน่อยดิ
เอานี่ไงเอาที่มันเลยนี่ไงรีดไถมันรีดไถมันนี่รีดไถมัน
ทิวมีลูกเขียวปะ
ตายเพราะอะไรวะ
มี
ตายเพราะอะไรวะ
ตายโดนมันยิงพี่ นี่เดี๋ยวโยนเก็บเสียงเราเก็บเสียงกันมาดินี่อยู่นี่นี่ทิวอยู่นี่เก็บเสียงทองอะ
ไอ้เหี้ย
วันนี้ผมเก็บขอบอันนี้ก่อน
แม่งกูไม่น่าหลุดเลยเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งฆ่าได้ด้วย ปล่อย จ้ะ
เอาอะไรวะมีคอมเพลน
ลูกเขียว
ลูกเขียว
ลูกเขียวไม่ต้องเอาลูกเขียวมาอย่างเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นลูกเขียวผมทิ้งไปเยอะเลยว่ะ แม่งก็เหลือแค่70 นัดอะ
ทิ้งตรงไหนวะ
เก็บ skill ชุบไปยัง
เอ้าใครขับอ่ะ
ไป ไม่มี skill ชูพี่
เอ้าใครขับอ่ะเอากูเหรอ โอเคกูก็ได้วะ
รถ drop เหรอ
ก็บ้านนี้แหละตอนแรกที่มันมีคนน่ะ
เราไม่ชุบกูเหรอ
เฮ้ยมัน วิ่งเป็นไส้กรอกอยู่น่ะ
เออว่ะ
ขอลูกเขียวหน่อย
หลังบ้านขาว
ไม่มีเลย
Marking target location.
ทุบกลางวงเลยดีกว่าในเมืองนั่นน่ะไป
เออตรงที่ mark ไงตรงที่พี่ mark อะ
นี่มันโปชิงกินี่ว่าน้ำมันหมด
ถึงพอดี ถึงพอดี
เอ็กคาลิเบอร์ตกอะตรงเนี้ยแสดงว่ามันตายตรงเนี้ย
Marking target location.
กล้าตรงไหน
หน้ากูเลยเนี่ยกูเห็นตัวเดียวอะ ทำไปละ เพื่อนมันอยู่ในเมืองนี่แหละมึงเชื่อกูดิเพื่อนมันอยู่ในเมืองนี่แหละ
บินมาบินมา มีบินอีกตัวว่ะเสียงแว่ว
เสี่ยวไอ้นั่นน่ะไอ้ตึกสูงๆอ่ะไอ้ที่น่ากลัวชิบหายเลย หวังว่าคุณจะไม่โดนตุยหลังนะ
ไม่ต้องห่วงข้างหลังที่มีผมคนเดียวนั่นแหละอยากสวย
ไอ้สัส
พวกเก็บแรงเข้ามาเหนื่อย
ด่านเนี้ยครับเก็บแรงง่ายสุดเพราะมันเจอคนยากแล้วกว่าจะได้ยิงกันดูดิท้ายวงแป๊บเดียวคนจะหมดละ
เออถ้า
Marking target location.
ด่านเนี้ยน่าจะเก็บแรงง่ายสุด
ตรงนั้นมีรถจอด
ยังไงติด top อยู่แล้ว
Marking target location.
ตรงนั้นมีรถจอด
แล้วยี่ห้ออะไรเฟอร์รารี่เปล่า
<laughs> F125เว้ย
น้ำมันรถที่เราเอามา
หมาศึก หมาศึกตัวแรงไง
เสียงปืนใคร ไม่เสียงปืนใครยิงเมื่อกี้ปั้งหนึ่งนั่น
น้ำเว็บ
นั่น ใครยิงวะทีมเราปะ
ปืนพี่เก้า
โอ้ย airdrop
หิวส้นตีนวัยรุ่น
อยากจะกินส้นตีนชุดใหญ่ เอา airdrop ดีกว่า
เฮ้ยเอาวะเอาวะมีคนยิงวะ
พี่เอกยิง
เอาวะ เอาวะยิงกันดิเฮ้ย มาดิครับมาสักทีดิครับอยากยิงครับ แล้วดูตีเราเดินกันดิโอ้โหเหมือนที่กูส่งปะ
เออเหมือนกันเลย
<laughs> เดินเขาเรียกว่านี่ไหมยุทธการแบบเดินหน้ากระดานเข้าใจปะ <laughs> เดินคนละฝั่งเลย
เฮ้ยมีคน
ไหนไหน
airdrop ตรงนี้
Spot an enemy.
เฮ้ย
เอาแล้วจังหวะนี้มีคนแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่เห็นกูได้ไงวะ
เอาแล้ว เอาแล้วจังหวะนี้มีคนแล้วทุกคนมันได้ยินเสียงปืนกูเปล่า โอ้เราอยู่ที่โล่งเลยว่ะพี่ไอ้บอส
โอ้โหพี่ไม่มีหลุยวิตตองมันเห็นกูเฉยเลยหาคนอื่นเยอะแยะ
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ตรงต้นไม้ไกลๆอ่ะ
Marking target location.
โอ้ยเกินเบอร์เกินเบอร์เกินเบอร์มึงแม่นเกินเบอร์ไป
อยู่ไหนวะ
ดูมองตรง airdrop อ่ะแล้วหาต้นไม้อ่ะต้นไม้มันจะมีต้นไม้อยู่ไกลๆอ่ะ
มันอ้อมขวา
ต้นไม้ปะเอ้ยมันอยู่ในกล้อง airdrop ตัวนึงเลย
มันอยู่ในกล่อง airdrop เลยเหรอมันเข้าไปได้ไงวะ
เออเข้าไปอยู่ในสิงอยู่
เข้าไปได้ไงวะในกล่อง airdrop น่ะ
นะอ้อมขวามา
Is down.
อุ้ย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 
เฮ้ยขวาเอา แตก
อุ้ยโดนกูโดนกูโดน
ขวาแตกไอสัตว์ขวา
เรียบร้อยเรียบร้อย
แอบก่อนแอบก่อน
แตก
บอส
ขวามาไม่ได้ยินกันหรอวะ
อยู่ไหนวะเฮียมองไม่เห็นเลยวะ
มันล้อมเราแล้ว
บอสต้องถอยมาอีกบอส
Is eliminated.
โอ้โหเชี่ย
ไอ้เหี้ยเหลือ 15 ตัว
Pick up my respawn coin.
มันอยู่ไหน
Thanks.
มันยิงตรงไหนอะกูมองไม่เห็นเลยอะ
กันวะ
มันยิงตรงไหนวะ
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่า
มันยิงจากไหนวะ
ไหนวะทิว
แป๊บหนึ่งพี่ผมยังไม่ว่างมาร์ค
อ๋อกูเจอแล้ว เจอตัวหนึ่ง
ตายหนึ่ง
เอาเข้าหัวดิสัตว์เข้าหัวดิ ไปมันน็อกหนึ่งมันชุบเพื่อนอยู่วะ
มาแล้วบ้านผม
โผล่อีกเปล่า
Marking target location.
อุ้ยโดนไปอีกแล้วโดนหัวอีกแล้วไอ้สัตว์เอาอีกเปล่าลูก เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่าโผล่มาหน่อยดิเอาอีกเปล่า อยากจะกินลูกปืนก็ไม่บอก ไม่โผล่แล้วอ่ะ
อยู่นะ หน้าพี่ก้าวตัวเดียว
สองตัวสองตัวมันชูเพื่อนมาแล้วอยู่ในบ้านเหลืองอ่ะ สองตัว
Spotted enemy.
เนี่ยอ่ะมาใครแล้วอ่ะ
มันยิงกันอยู่กับบ้านนี้
Spotted enemy.
พี่เอกไป
แม่มันยิงพี่ มันไม่โผล่เนี่ย
พี่เอกเก็บเหรียญผมทีดิ
มาเด้ กลัวนี่ว่าสัตว์กลัว
ฮะ เจ็บก็ชุบไม่ได้
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมาไง
มันจะ
Is down.
อ้าวกูโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยออฟ
ออฟ
ออฟมีพี่เอก
น็อก
มันยิงจากไหนวะ
เหลือตัวเดียวหลังบ้านนี่ เฮ้ยมันจะเข้าชิดพี่ทิวปะวะ
เฮ้ยไอทิวมันไปหามึงแล้วตรงหลังก้อนหินเออนั่นแหละ
หิน
ไอ้เชี่ยแล้วอยู่ไกลกันด้วย
น็อก
เก็บเหรียญในบอสก่อน
โอ้โคตรเยอะ
Please pick up my respawn coin. Thanks.
น็อกหลายตัวแล้วพี่ก้าว
มันเหลืออีก2ตี้นะมันเหลืออีก2 ตี้นะ 8คนเนี่ย
เออเก็บเหรียญในบอสแล้ว ไอ้เชี่ยบ้านตี้เนี้ยไม่ตายด้วย โอ้เหรียญพี่เอกไกลเกินเก็บไม่ได้
ไม่ต้องเก็บหรอกไม่ต้องเก็บหรอกไม่มี skill ชุบด้วยเก็บมาก็เท่านั้น
เฮ้ยบ้านนี้ไม่โผล่มาเล่นกับกูแล้ววะ
ชุบมาก็ทำอะไรไม่ได้
อุ้ยอุ้ยเล่นแล้วเล่นแล้วลงมาเล่นกูแล้ว
โอ้ฝนตกสัญญาณเน็ต
Down.
อุ้ยเรียบร้อยเย็ดแม่เอ้ยมึงอยู่ตรงไหนวะหาไม่เจอ
กูเป็นอะไรเนี่ย
แม่มาที่ผมโดนยิงนี่มันอีกตีแน่เลย
ตีนี้แหละพี่ยิงมันน็อกไปรอบหนึ่งอีกตัวโดนหัวมันไม่โผล่เลยมันรอเราพี่วิ่งเดียวไง เต็ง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  อ่ะเหลือทีคนเดียวละ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin. Thanks.
อัศวินดำสัญลักษณ์มวยฟ้า
ตีนั่นแหละเหลือตีนั่นแหละที่ ยิงมันไปล้มไป
1-3 เลยเหรอวะ
ว่าด่านนี้ถ้าเล่น
แล้วลูกกระสุนปืนผมเหลืออยู่30
ด่านนี้ถ้าเล่นต้อง
นัด เฮ้ยไม่ใช่มี
นับแล้วหัวไง
ไม่พูดผิดมีในปืนอะ40แล้วในแม็กอีก30คือเดี๋ยวนะ
กลับไปเก็บใน
ไปไม่ได้วะ ไอ้บอสมึงเคยเรียนรอดอป่ะเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ ว่ามันอยู่ในบ้านแน่เลยเฮียบ้านฟ้าเนี่ย
อยู่ในบ้านอยู่แล้วเมื่อกี้ไม่อยู่ในบ้าน
มันตึง
ตัวหนึ่งไม่มีหมวกอ่ะอีกตัวหนึ่งก็ล้มไปแล้วรอบนึง
มากๆทุกคนมันตึงสุดๆกูอยากได้ลูกกระสุนเพิ่มอีกสัก50 นัดอะน่าจะไหวอยู่ อุ้ยของดีอุ้ยอุ้ย
อย่านะ
อุ้ยโอ้โหมันช่าง
เอาไว้
อลามซะเหลือเกินกูอยากวิ่งไปมากเลยไอ้สัตว์เอ้ย
เข้าไปเก็บ
ยิงไปเถอะ ผมโมกาอากาศด้วยยิดเคโคตรเท่เลย
เรียกว่าเรียกร้องความสนใจ
เดี๋ยวว่าป่าให้รู้จุด
พี่ก้าวไปช็อต
อยู่นี่ ไม่มีเงินก็ไม่ก็ช็อตเนี่ย ในบ้านเหลืองสองตัวบ้านเหลือง
ในบ้าน
ไอ้เหี้ย
พี่แม่งโลก
ไม่พี่ช็อต
มันช็อตอยู่อีกเหรอ
ช็อต